พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
ความรู้ดีมีคุณธรรม กิจกรรมเด่นเน้นสังคม เรียนเพื่อรู้
สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะ อาชีวบริการ สร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคมสมดุล สู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน
Respectfully the committees on behalf of the representative of Association of Future Thai Professional Mahasarakham Technical College.
เรียนคณะกรรมการการประเมินองค์การ มาตรฐานดีเด่นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือกระผมนายพันธการดวงบัณฑิต ตำแหน่งรักษาการนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม
ดิฉันนางสาวเมขลาจ่ายก สมาชิกองค์การ
ดิฉันนางสาวสิรินทาคาสมบัติ สมาชิกองค์การ
กระผมนายติวานนท์แสนโบราณ สมาชิกองค์การ We will present the project, achievement and plan, both quantity and quality divided into three parts.
การดำเนินงานขององค์การมีการบริหารงานนำโดยท่านผู้อำนวยการปริญญาสมมิตร ประธานกรรมการการบริหารงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม นางสาวพิไลวรรณมาศเลิงครูที่ปรึกษาองค์การ ผมนายพันธการดวงบัณฑิต นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการทั้ง 7 ตำแหน่ง
พวกเราในนามตัวแทนสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม จะมานำเสนอการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายและแผนงานด้านปริมาณและคุณภาพ โดยแบ่งออกเป็น 3 ตอนดังต่อไปนี้ค่ะ
ตอนที่ 1 สภาพทั่วไปและการบริหารงานขององค์การ องค์ประกอบที่ 1 สถานภาพขององค์การ ประกาศจัดตั้งองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ตามระเบียบการจัดตั้งชมรมวิชาชีพในสังกัด องค์การนักวิชาชีพ ตามสาขาวิชาชีพอย่างถูกต้องครบถ้วน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานออกเป็น 3 ส่วน
1. ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน
2. ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชมรมวิชาชีพ ชมรมกิจกรรมอื่น ๆ อย่างครบถ้วน
3. ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลกิจกรรมชมรม
ซึ่งการดำเนินงานของคณะกรรมการเรานั้น มีการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการลงชื่อ ลงเวลา มีการบันทึกการปฏิบัติงาน การรายงานผลการปฏิบัติงาน
องค์ประกอบที่ 2 คณะกรรมการชมรมวิชาชีพ คณะกรรมการดำเนินงาน และสมาชิกองค์การ
การได้มาซึ่งคณะกรรมการชมรมวิชาชีพของแต่ละภาควิชา ทางชมรมมีการประกาศรับสมัคร มีการกำหนดวันเลือกตั้ง และต้องรายงานผลการเลือกตั้ง เมื่อได้คณะกรรมการของแต่ละภาควิชา ทางชมรมจะต้องรายงานผลต่อองค์การ และทำการเลือกตั้งนายกองค์การครับ
ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องจะถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานและแบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระบบระเบียบ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ทางองค์การเลยได้จัดให้มีการเลือกตั้งในรูปแบบออนไลน์ผ่านทาง Google Form ไม่ทราบว่าเพื่อนๆสมาชิกได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือเปล่าครับ
ส่วนตัวผมนะครับวันนั้นก็ตั้งใจที่จะเลือกเป็นเบอร์2โดยเฉพาะเลยนะครับ
โอ้โห แต่ว่าผมคิดว่าเบอร์ 8 เขาก็น่าสนใจดีนะครับ ทำไมคุณไม่เลือกเบอร์ 8 ล่ะครับ
สำหรับผมนะครับเบอร์8นี่เพื่อนผมเลยครับกลัวเพื่อนลำบากครับแต่ว่าต้องถาม เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อนฝ้ายเลือกเป็นใครครับ
แน่นอนค่ะ ต้องเป็นวีนาบางตำรวจค่ะ ซึ่งเป็นประธานชมรมวิชาชีพโลจิสติกส์นะคะ และปีนี้เขายังได้รับคัดเลือกให้เป็นนายกองค์การอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนองค์ประกอบที่ 3 นะคะ ครูที่ปรึกษาองค์การ มีประกาศแต่งตั้งครูที่ปรึกษาคณะกรรมการดำเนินงานองค์การ แต่งตั้งครูที่ปรึกษาคณะกรรมการดำเนินงานชมรมวิชาชีพ และชมรมอื่น ๆ เป็นปัจจุบัน ครูที่ปรึกษาจะมีหน้าที่ให้คำปรึกษาและดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาในเรื่องการจัดประชุม และรายงานการประชุม พร้อมติดตามนิเทศการปฏิบัติงานต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งนี่คือครูที่ปรึกษาของแต่ละชมรมนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปองค์ประกอบที่ 4 เอกลักษณ์องค์การ ป้ายชื่อองค์การ ธงองค์การ ธงองค์การของเราจะประกอบด้วย2สีด้วยกันนะครับ คือสีแดงเลือดหมูและสีน้ำเงิน ซึ่งมีความกว้าง 80 เซนติเมตร ความยาว 120 เซนติเมตร มีตราสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางธง คำขวัญ
เรียนเพื่อรู้ สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะ อาชีวบริการ สร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์
ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคมสมดุล สู่ทุกรุ่งที่ยั่งยืน
คติพจน์ มีคุณธรรม ล้ำเลิศความรู้ เป็นผู้ชำนาญ บริการดีเยี่ยม คำปฏิญาณ เครื่องแบบคณะกรรมการ สัญลักษณ์
องค์ประกอบที่ 5 การจัดสำนักงาน ชมรมวิชาชีพทุกชมรมจะต้องมีสำนักงานเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ปฏิบัติงาน ส่วนสำนักงานขององค์การนั้นมีพื้นที่ 388.5 ตารางเมตร มีวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงาน และโต๊ะเก้าอี้ที่จัดครบตามตำแหน่ง และมีโต๊ะสำหรับประชุมอย่างเหมาะสม โดยมีการรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำค่ะ
องค์ประกอบที่ 6 เอกสารในสำนักงานองค์การตามระเบียบงานสารบรรณ เริ่มจากการจัดทำแผนปฏิบัติงานและโครงการต่างๆ ของชมรมวิชาชีพ โดยดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการตามหลัก PDCA และจัดทำเป็นรูปเล่ม ซึ่งเอกสารที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย บันทึกข้อความ ประกาศ คำสั่ง แบบเสนอโครงการ รายงานการประชุม และรายงานสรุปผลประเมินผล การดำเนินโครงการต่างๆ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
องค์ประกอบที่ 7 แผนภูมิป้ายนิเทศ แผนภูมิป้ายนิเทศประกอบด้วย แผนภูมิคณะกรรมการบริหารองค์การ แผนภูมิคณะกรรมการดำเนินงาน แผนภูมิต่างๆที่เกี่ยวข้อง แผนภูมิตารางการปฏิบัติงาน และเรายังได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์และสื่อต่างๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้ เพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่นักเรียนนักศึกษาอีกด้วย
องค์ประกอบที่ 8 เรื่องการเงิน มีการจัดงบประมาณการใช้จ่ายในการดำเนินงาน มีบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบและสรุป รายงานตามฐานะทางการเงินขององค์การ
องค์ประกอบที่ 9 การจัดประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับสถานศึกษา เริ่มจากเสนอแผนดำเนินโครงการและแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายหน้าที่ ซึ่งก่อนจัดงานจะต้องมีการจัดประชุมและประชาสัมพันธ์ไปยังสมาชิกองค์การ เพื่อเข้าร่วมประชุมวิชาการพร้อมสรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะในการดำเนินงานครั้งต่อไปค่ะ
องค์ประกอบที่ 10 การปฐมนิเทศสมาชิกใหม่ เป็นการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับระบบการเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน
ตอนที่ 2 การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป้าหมายที่ 1 ว่าด้วยกิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วย 5 แผนได้แก่ 1. แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพ และความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ ได้จัดทำโครงการเขียนแผนปฏิบัติการและเสริมสร้างภาวะผู้นำ เพื่อให้แต่ละชมรมวิชาชีพเข้าร่วมกิจกรรม
2. แผนเสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการ
ได้จัดทำโครงการประกวดร้องเพลง
3. แผนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม
ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างคุณธรรมนำวินัยรู้ทันโควิด-19
4. แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม
ได้จัดทำโครงการมุทิตาจิตแด่ครูผู้เกษียณอายุราชการ
5. แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และได้จัดทำโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในและภายนอกสถานที่ Big Cleaning Day
เป้าหมายที่ 2 ว่าด้วยการพัฒนากิจกรรมสมาชิกให้เป็นคนเก่ง คนดีมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา 5 แผนด้วยกัน ได้แก่ 2.1 แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ
ได้จัดทำโครงการประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน
2.2 แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ได้จัดทำโครงการประกวดโครงงานวิชาชีพหรือโปรเจกต์ตามหลักสูตร
2.3 แผนพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ
ได้จัดทำโครงการอาชีวศึกษาบูรณาการอาชีพเพื่อแก้ปัญหาความยากจน 108 อาชีพ
2.4 แผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ
ได้จัดทำโครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทย
2.5 แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล
ได้จัดทำโครงการสร้างองค์ความรู้สู่อาเซียน
ตอนที่ 3 คุณภาพการดำเนินกิจกรรมและการจัดนิทรรศการ การเข้าร่วมกิจกรรมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดและระดับภาค ได้แก่ 1. การประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพ 2. การแข่งขันทักษะวิชาชีพ 3. การแข่งขันทักษะพื้นฐาน 4. การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ 5. การประเมินองค์การนักวิชาชีพ ซึ่งการแข่งขันที่ได้ไปต่อในระดับภาค มีการแข่งขันทักษะวิชาชีพ 25 ทักษะ การแข่งขันทักษะพื้นฐาน 2 ทักษะ และการเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานนอกสถานที่ เช่นการบริจาคของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และได้นำสมาชิกเข้าร่วมโครงการ อาชีวะอาสา
รางวัลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมและแข่งขันระดับจังหวัดได้แก่ 1. การแข่งขันทักษะวิชาชีพ 25 ทักษะ 2. การแข่งขันทักษะพื้นฐาน 2 ทักษะ 3. การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ได้รับรางวัลจำนวน 4 ผลงาน ซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองคือ เครื่องผลิตน้ำแตงโมสดแยกเมล็ด เป็นสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 2 ด้านการประกอบอาชีพ และ 4 ได้รับรางวัลองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับเหรียญทอง การประเมินองค์การนักวิชาชีพ
2.2 รางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันในระดับภาค ซึ่งเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาชีพ 3 ทักษะด้วยกัน ได้แก่ 1. ทักษะประกอบและตรวจซ่อมเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ 2. ทักษะการเขียนโปรแกรมควบคุม Mobile Controller PLC สาขาวิชาช่างไฟฟ้า และ 3. ทักษะการจัดการโลจิสติกส์และ Supply Chain แบบจำลองสถานการณ์เบียร์เกม สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และ Supply Chain และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันทักษะขั้นพื้นฐาน การประกวดมารยาทไทย และอีกหนึ่งเหรียญทองที่เราภาคภูมิใจ คือเหรียญทองที่ได้รับจากการประเมินวิชาชีพองค์การมาตรฐานดีเด่น
รางวัลที่ได้รับจากการจัดและเข้าร่วมกิจกรรมอื่น ๆ ได้แก่ การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคาม ประเภทกีฬาเซปักตะกร้อชาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และโครงการสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม มอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติแก่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม เป็นเครือข่ายวัฒนธรรมดีเด่น
4. กิจกรรมตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งทางองค์การได้ทำผ่านทางโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปตามหลัก PDCA ค่ะ และ 5. ชมรมวิชาชีพดีเด่น องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ได้จัดให้มีการประกวดชมรมวิชาชีพดีเด่น ซึ่งแต่ละชมรมวิชาชีพนั้นจะจัดดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนด ตั้งแต่การยื่นใบสมัคร ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการประเมิน รายงานผลการคัดเลือก ประกาศผลการคัดเลือกชมรมวิชาชีพดีเด่น
ซึ่งชมรมที่ได้รับการคัดเลือกเป็นชมรมวิชาชีพดีเด่นคือ ชมรมวิชาชีพการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน โดยมีนางณภัส อิ่มวิทยา เป็นประธานครูที่ปรึกษาชมรมวิชาชีพ และนายวทัญญู ชาวพาณิชย์ เป็นครูที่ปรึกษาชมรมวิชาชีพ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอผลงานขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ในรอบปีการศึกษา 2564 ซึ่งกิจกรรมทุกอย่างที่องค์การได้ดำเนินการไปนั้น ส่งผลให้พวกเราและสมาชิกองค์การทุกคน ได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบ กล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าเปลี่ยนกล้าแสดงออก
กล้าคิด กล้าทำกล้านำกล้าเปลี่ยน กล้าแสดงออก
พร้อมส่งเสริมให้สมาชิกทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ทำให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไป
สุดท้ายนี้พวกเราในนามองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ